ครับ ขอบครับ ขอบครับ ขอบครับสวัสดีครับตั้งใจเรียนครับ ไปไปรุ่น มานี่เลยเข้ามาเข้ามา มาจากไหนกันเนี่ย โอ้เดี๋ยวสิรินั่งนั่งหลายคนหลายคนเลย มาเอาอะไรเนี่ยมาซื้อรถใช่ไหม เชิญเชิญเรามาซื้อรถใช่ไหมเชิญเชิญ ไม่ยังไม่ทำสัญญากันเลย เอาสติ๊กเกอร์อีกแล้วเหรอ อ๋อนี่เคยมาแล้วเราเราได้ตัวใหม่ไปใช่ไหม เดี๋ยวอันนี้เอาตัวนี้ดีกว่า โอ้จีบกี่คนวะเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้า
ติดตาม
มาซื้อรถที่บ้านเนาะ
ติดตามในไอจี
ในจี
ผมก็ติดตามในเฟซ
อันนี้เราได้
ติดตามใน TikTok
อ๋อนี่ยังเอา ในจี ครับมาไปรุ่นตั้งใจเอาเมียพอ ไอเมียกันหมดแล้วใช่ไหม
ยัง
โอเคไปครับครับ ขอบครับ ขอบครับสวัสดีครับตั้งใจเรียนครับ